ครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็พาพี่น้องมารุ่น ปลาหลาดพี่น้อง
อ้าวแง่ก็บ่มี
มารุ่นเบ็ดปลาหลาด กระทิง
ใส่แง่ได้แล้วละเอียด
อันนี้กับปลาหลาดด้วยกันมั้งครับจินนี่
ปลาลาดปลาเขาสูตรแน่แต่ละสูตรคือได้ปลาหลาด
อันนี้อันนี้ปลาอย่างครับได้
ปลาขาวน้อยปลานี่ปลาหลาดมันยังได้น้อย
อืม
สามที่ตัวนึงมัน มันพกไว้มันน้ำมันหันครับ
น้ำมันปั่นแห้ง
แม่น
เอามือนั่นได้ได้มาบ่ครับมือนั่นผมมาหนีไหม
ได้มาได้อยู่มือนั่นได้หลายอยู่
โอ้ อันมือผมมาไทยไหม
เออนั่นน่ะมือนี่มันได้บ่พอ
โอ้ใครอยู่นี่ก็ได้
อันนั้นมันได้ก็ปลาหลาด
ครับ อืม ปากกา ประสูตร
ปลาหลาด น้อย
ปากกาประสูตรครับ เปิดเบื้องยาก แต่ปากกาประสูตร
คนนั้นมันได้ปลาหลาด
เอาจมแล้วครับเห็นบ่
บ่มันนั่นของเรามัน
โอ้มันของ
มันน้ำปั้น
ดอกเอามาผู้เย็นก็มูนี่ดอก เด็ดเดียดนี่สิลุยน้ำนี่เย็นก็มูได้นี่
เย็นครับ หนาวคนละ
เย็นจนหนาว โอ้มันนี่คือได้แนวใส่ดีแท้
ก้อนนี้มัน ออกนะครับมันเขียว
อืม ปากกาสองตัว ประสูตรตัวหนึ่ง ปลาหลาด หกตัวติ หกหรือห้าตัวปลาหลาด
น้ำขึ้นมาหาปลาว่ามีหมองใส่เบ็ด เดี๋ยวต้องคนนี้ก็บ่ได้
หาหม่องใส่ยากเนาะ
น้ำมันดันสูงโห
เอ้า <laughs> ยังล่ะครับ คลองตีโอ้
ตรงนี้แหละ
หักเลย <laughs> เตือนตึ๊บหักเลย มันสิได้ปลาอยู่ติ โอ้มันการ ไม่อ่อนๆเนาะไผ่เหลา ทื่นแห้งหักซ้ำ แต่ว่าหาได้ปลาตัวใหญ่ก็สิบ่หักคือกันติ <laughs>
โอ้จะไปน้ำหนักอีกแล้วนี่นะ แต่ว่าไหนนะ มื้อนี้ก็ขี้ลายแต่เนาะหาปลาบ่ได้ หาปลาบ่หมาน
ไม่หมานเลย
ตอดตีครับตอดตี ตอดแล้วตอดแล้ว เอา กินมึงดู
จะดู
โอ้
ช่วย ช่วยเขาก็หลายเจ็บมือ ลอยเข้ามาเยอะกัน
นี่อย่างนี้มันตายมาเบ็ด
ตายค่าเบ็ดดิ โอ
น้องกันเห้นียวมันติงไง ได้เห็นลงน้องไปมันก็แบบ
ปากกาปากกา
แค่น้อยอะไร เฮ้ยใจของมัน
ตัวนี้น้อย
ครับผม เอาไว้เอาไว้เอา
เอาเบิด
เนี่ยรอ
เบิดว่าแต่เป็นปลา
เนี่ยมัน
แล้วมันมันคลอง
โอ๊ตเบ็ดกูเลยมันของอย่างอย่างนี้เลย ทบจนหักมันหัน เขาก็จะไม่ขึ้นแหละมันหักเลยพัดเบ็ด
โอ้ยกินเนี่ยหมด
แม่นปลาใหญ่ที่สุด ปลาหลาดใหญ่ติ
กินเนี่ยหมดอีกแล้ว ไหน
นี่ละ ของอย่างเบิ่งสังเกตมึงดู
น้ำสอนเราเลย
เออจังว่ามันตอด
บอสตัวนี้ไหมอะไรนะ
เนาะ ฮะ
อ๋อขึ้นมาได้นี่
มันมันไอ้มันมันออกจากที่นี่ไปสิ
พูดน่ะไม่ใช่
เอามันไปของนี่ที่หินไปที่
ของก้อนหินนี่เหรอ
เอาหินมันอยู่หัน
อย่าเห็ดน้ำทังมันนี่ของคนไหม โอ้ยได้สิดึงอยู่
โอ้ปลาเสด็จเลย
มันมันมันมีอย่างบอก
มันก็ยังมันของขอบหินนี่
โอ้มันเลิกโพด
เลิกครับ
เออ
น้ำขึ้นหลาย
เอา ปอมลงอีก
นี่นะ
เอาเงี้ยวนะ เงี้ยวผมอยู่คน
เอาเอาดึงแล้ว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ปลามาตื่นก่อนเดี๋ยวคนจะตื่นปลาเลย
เออ ตัวน้อยตัวใหญ่บ่
ปากกาหน่อย
เออปากกาหน่อย อื่นอื่นอื่นอย่าเฮ็ดเรียนอื่น <laughs> ตัวน้อยหลายก็อืดกินยาก เออขนาดว่าลงไปแช่น้ำอยู่มันก็บ่ตื่นเนาะ
เบ็ดไปน้ำน้ำอีกแล้วมาแล้ว
เงียบหมดเลย เอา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  มึงเอาป้องเงี้ยกูอย่างนี้
<laughs> เฮ็ดเจียว
เดี๋ยวมันขวง
โอ้โห ปลาหน่อยกินมันดึงเบ็ดขึ้นเลย
เออ
ดึงเบ็ดลอยหมดเลย
เป็นอะไร
โอ้ได้ลุ้นอยู่เนาะ <laughs> ได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่
บ่สนดอกบ่เย็นคือผมบัดนั่งอยู่คือมันฮ้อน
เหยื่อลอยขนาดว่า แช่น้ำอยู่ก็ยังบ่ตื่นเนาะปลาเนาะตอดเบ็ดเซ้ย
กินน้ำก้น
มันไม่ยาก
พอลุ้นพอลุ้น
ปลาน้ำไหล ปลาน้ำไหลมันเมื่อยน้ำมันก็วนไปวนมา
ไอ้หม้องทั่วไปที่ว่ามันประตูเขื่อนนี่ลองไปใส่เบิ่งบ่มันถูกบ่
ไหนครับ
ไอ้ น้ำสายนี่ล่ะ ที่ว่ามันประตูเขื่อนแม่ลองไปใส่เบิ่งบ่มันถูกบ่
ไม่ใช่ก็ถือไม่ได้หรอเขาจะไปก็เข้าแถว นี่เขาจะเอาไป
ว่าว่าแต่มีโขดหินมันสิบ่นั่นเบิดอยู่ติ
อันนี้กดหินก็ดีอยู่นี่ปลามันก็
มันต้องน้ำลงก่อนนี่น้ำลงก่อนนี่
แม่นอยู่
ตอนน้ำสิลง
ครับ
ไอ้
ขันน้ำนิ่ง
ที่เพิ่นหว่านแหว่าหั้นเพิ่นก็ว่าคันน้ำลงน้ำน้อยคืออยู่
ครับ เอ๋ของผมมาวานแหเอาซะ แหตี
โอ้คันแม่นน้ำลงก็บ่อึดเด้ผู้หว่านแหนี่
ครับ
หลายอยู่
เวลาผู้เอาว่าเป็นก็บ่ได้มันต้องว่านดอกเอา
แม่นเซียน
ค่อยๆไงหินออกจาก ไอ้แหไปเรื่อย
โอ้ลงลงไปย่างคันน้ำน้อยลงย่างหว่านเลยแม่นบ่
ครับ มองนี้มันเป็นไอ้ เป็น ล่างสูงเนี่ยเสื้อนี่
ช่วงเดือนใดครับ
บ่รู้คือกันครับ ว่า มันเจ้าสินั่น เขาเก็บหนังนี่
ตกหน้าแรกเนี่ยมันก็เทียบกับเขาอย่างน้ำมันหน่อยนี่
โอ้ คนก็สิแตก ปานเอาบุญพู้นแหล้วเนาะ
แม่น จะมากินทั้งแหทั้งหลายเป็นเรื่องอะไร
แม่นเฮ็ดจังได๋หลังนี่จังสิเห็น หาพักโขกก็ยากเลย
ถึงได้แล้ว
ตึกเล่นบ่
ครับ น่ะ โอ้ยแง่ลงเลยครับงวด ถึงแล้วเนาะเนาะ
ยังบ่
ได้อยู่ครับ ถึงบ่ นั่นดินอยู่เนี่ย มันคดไปไสบ่นี่ กันก็เซ็ตขาดเลย ขึ้นขึ้นขึ้น แง่ลงไปเลิกว่าแล้วมันอยู่หูนี่วะ เห็นไหมดินอยู่เห็นไหม
หมุดหมุด หมุดลงไปเอาข้าวหำ
<laughs>
ค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆ
อันนี้ยกยกขึ้นตัวงามนี่กินอย่างนี้
เออมันตัวใหญ่ตัวงามนะ
เบ็ดละ
อย่างมันออกมาตัวหูเลย
นี่เราไม่มันตัวงาม
ไอ้แม่ดินอยู่เห็นไหม
มุด
อย่างอยู่
ไปเลยมุง
ฆ่ายังไง อย่ามันฆ่าแต่แกงสั่นที่สอง
มุดได้แต่แข็งเลย
โอ้ย
ปลามาขึ้นกระทางมันมาได้ค้นขึ้น
<laughs>
กินดีเบ็ดไร เอ้า มันอยู่ขั้นไหนคืออะไรมามามามันขั้นพุ่นสิ มันงาม
น้ำ
แง่มึงเนี่ย
เป็นได
เออเรามันดึงพุ่มดึงลง
แสดงว่า
มาแล้วมาแล้ว
ปลดปลดบ่ทันได้ติ
มาแล้วมัน
เอา
เริ่มกิน
มาแล้ว
เอา
แล้วเริ่มกินแล้ว
ตัวงามบ่
มันมาแล้ว
ยามแรงข้ามลงเอา
ร่อน
เอ๊บของยังอีก
โอ้ยจะเป็นปลากูละมันออกมันกินแล้วมันกินของมึง
<laughs>
มาแล้ว
โอ้
ตลาดตลาด
ว่าเดี๋ยวมันเข้าไปในหูนี่วะ ใส่แบบไหม ไงฮีน้องเราได้เรานี่ ว่าอยู่มันคือต่ำข้างเออจึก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 อยู่แล้ว
นี่ครับตัวรุ่นปลา <laughs> ตัวว่าชีได้ดอก
ตัวกำลังพอดีงาม